สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูช้างชนนะครับเนี่ย
โอ้ช้างชน
และนี่ครับมีผู้ดับเพลิงด้วยครับ
<laughs> ทำไมมีผู้ดับเพลิงด้วยนะครับช้างชนรอบนี้
ไอ้นี่ครับลูกช้างครับ
โอ้ช้างชน ช้างตัวสีน้ำเงินนี่คืออะไรนะ
ก้านกล้วยครับ
ก้านกล้วยตรงขาวๆที่หลังกับที่หัวมันคืออะไรนะครับพี่เวลา
อืมผ้าคลุมหลังกับผ้าคลุมหัว
อ๋อผ้าคลุมหลังกับผ้าคลุมหัวแล้วตัว
แต่นี่ที่ผมวาดก็เป็นจัน
อ๋อมียันด้วยเหรอครับ
ใช่
โอ้ โอ้เป็นดินสอขีดขีดอะไรเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้ โอ้มีงา
แต่อีกตัวหนึ่งครับ
ไหนครับทำไมครับ
นี่งายาวไหมครับ
งายาวมากเลยงายาวจะถึงพื้นแล้วนะอุ้ย ตัวนั้นหงายท้องเลย แล้วสองตัวนี้มันชื่ออะไรล่ะครับ ตัวสีแดงนี่ชื่ออะไรครับ
รอย
ร้อยอ๋อแล้วตัวสีนี่นะครับตัวสีเขียว
เฮลลี่
โอ้อันนี้มันอยู่คนละเรื่องกันใช่ไหมครับ มันมารวมเป็นเรื่องเดียวกันได้ไงครับอันนี้
เพราะว่าผมจะเรียงครับมันสีแดงเหมือนกันในนี้สีเขียวตอนแรกเฮลลี่ก็เป็นสีฟ้าตาสีเป็นสีฟ้าไปแล้ว
อ๋ออ๋อเห็นสีเหมือนกันก็เลยจับมาคู่กันใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อมันก็เลยเป็นเรื่องเดียวกันได้เลยโอเค
แต่นี้ผมขอไปนะเพราะว่ามันสีไม่เหมือนกัน
อ้าว อ๋อไม่เหมือนกันแล้วไปแล้ว อันนี้เหมือนกันโอเค
เอาอันนี้ดีกว่า
<laughs> โอเคแล้วสองตัวนี้ถ้ามันชนกันตัวไหนจะชนะครับพี่เวลา
สงสัยว่าก้านกล้วยไหม
อ๋อการกล้วยจะชนะนะโอ้ โอเคจบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย